ลูกสะใภ้ไล่แม่สามีออกจากบ้าน เพราะคิดว่าแม่จนแต่กลับต้องช็อก เมื่อความลับที่ซ่อนมานานกว่า สี่สิบ ปีถูกเปิดเผยเงินทองไม่ใช่สิ่งเดียวที่เปลี่ยนชีวิตครอบครัวนี้แล้วความจริงที่แท้จริงคืออะไร บ้านหลังเล็กย่านชานเมือง เงียบสงบในยามเช้า แสงแดดลอดผ่านม่านบาง ฮ่าฮ่ากระทบกับเฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าแก่ที่แม่สามีเก็บรักษาไว้ ลูกสะใภ้ชื่อการดา เธอมองรอบบ้านด้วยสายตาไม่พอใจ ทุกสิ่งดูเก่าและเชย แตกต่างจากสิ่งที่เธอใฝ่ฝัน การดาหันไปมองแม่สามี ผู้หญิงร่างเล็กในชุดผ้าถุงเรียบง่าย มือเหี่ยวย่นยังคงกวาดบ้านด้วยความขยัน เหงื่อไหลตามไรผมแต่สีหน้ายังคงสงบ ในใจของการดากลับเต็มไปด้วยความรำคาญ เธอคิดว่าแม่สามีเป็นภาระ ไม่มีรายได้ไม่มีเงินเก็บ และอาศัยอยู่ในบ้านลูกชายเพียงเพราะจน เสียงถ้วยชามกระทบกันในครัว การดาหงุดหงิดจนตัดสินใจพูดออกมา แม่คะบ้านนี้เล็กเกินไปแล้ว แม่ไปอยู่ที่อื่นเถอะค่ะ แม่สามีหยุดมือทันที เสียงไม้กวาดหล่นกระแทกพื้นเบา ฮ่าฮ่า แววตานิ่งเงียบหันมามองลูกสะใภ้ บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความกดดัน หัวใจของการดาเต้นแรง แต่เธอยังคงยกเหตุผลเดิม หนูอยากให้บ้านดูดีขึ้น แม่ไม่มีรายได้ก็คงลำบาก ไปอยู่ที่วัดหรือกับญาติสักพักก็ดีนะคะ แม่สามีไม่ตอบทันที เธอสูดลมหายใจลึก เดินไปที่ตู้เก่าในห้องนอน เปิดลิ้นชักที่เต็มไปด้วยซองจดหมายสีซีด การดามองอย่างสงสัย เสียงกระดาษเก่าถูกคลี่ออก แม่สามีหยิบสมุดบัญชีเก่าเล่มหนึ่ง กระดาษบางกรอบแต่ตัวยังชัดเจน การดาแม่อาจไม่ได้แต่งตัวหรู ไม่ได้ใช้ของใหม่ แต่ตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมา แม่เก็บทุกบาทที่ได้จากการขายผัก การเย็บผ้าและการประหยัดทุกมื้ออาหาร มือการดาสั่น เธอค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ ดวงตาจับจ้องไปที่สมุดบัญชี ตัวเลขเงินฝากที่เพิ่มขึ้นทีละบรรทัด จนถึงยอดสุดท้ายที่เกินกว่าที่เธอคาดคิด หัวใจของการดาแทบหยุดเต้น เธอหายใจติดขัด บรรยากาศในห้องเหมือนอากาศหนักอึ้ง เสียงนาฬิกาเดินติ๊กต่อกระดังชัดเจน แม่สามีหันกลับมามอง สายตานั้นไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความสงบนิ่งที่เต็มไปด้วยความหมาย แม่ไม่เคยจน การดา แม่แค่เลือกจะอยู่เงียบ ฮ่าฮ่า และไม่อวดใคร การดายืนนิ่ง เธอรู้สึกหน้าร้อนเผา เหมือนพื้นดินสั่นไหวใต้ฝ่าเท้า ความจริงตรงหน้าเกินกว่าที่เธอรับไหว การดาก้มหน้าลง หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมา เสียงลมหายใจตัวเองดังสะท้อนในหู ร่างกายแข็งทื่อไม่กล้าขยับแม่สามีเดินไปนั่งที่เก้าอี้ไม้เก่าเก้าอี้โยกเบาๆส่งเสียงเอียดอาดเธอวางสมุดบัญชีไว้บนตักสายตายังคงจับจ้องไปที่ลูกสะใภ้การดามองสมุดบัญชีกระดาษที่เต็มไปด้วยตัวเลขเรียงยาวเธออ่านไม่ผิดแน่นอนเงินเก็บมหาศาลที่ไม่คาดคิดว่าจะอยู่ในมือแม่สามีเสียงนาฬิกาติดผนังดังติ๊กตอกทุกวินาทีเหมือนยืดออกการดารู้สึกคอแห้งผากเหมือนกลืนคำพูดของตัวเองไม่ลง แม่สามีถอนหายใจเบา ฮ่าฮ่าเธอวางมือลงบนสมุดการดาที่แม่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าแม่ไม่มี น้ำเสียงเรียบแต่หนักแน่นการดาเงยหน้าขึ้น แววตาสั่นไหวเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดเธออ้าปากจะพูดแต่เสียงขาดหายคำขอโทษติดค้างอยู่ในลำคอแม่สามีมองออกไปนอกหน้าต่างต้นมะม่วงเก่าเอนตัวรับลม แสงแดดลอดผ่านใบไม้ทาบลงบนพื้นบ้านเงาสะท้อนเป็นลวดลายสวยงามแม่อยู่บ้านนี้มาทั้งชีวิตแม่สร้างทีละอิฐทีละไม้ แม่เห็นลูกชายโตเห็นหลานหัวเราะทุกความเหนื่อยแม่เก็บไว้ในใจการดาน้ำตาคลอเธอขยับตัวอย่างเก้กัง มือกำชายเสื้อแน่นความรู้สึกละอายใจแผ่ซ่านไปทั่วเธอคิดถึงคำพูดแรงๆที่เพิ่งพูดไป เสียงยังดังก้องอยู่ในหัวเหมือนตอกย้ำความโง่เขลาของตัวเอง ใจเธอหนักเหมือนหินก้อนใหญ่กดทับแม่สามีเอื้อมมือไปหยิบซองหนึ่ง ซองสีน้ำตาลเก่ามีตราธนาคารติดอยู่เธอเปิดออกช้าฮ่าฮ่าเผยเช็คเงินจำนวนมหาศาลการดาตกตะลึงเธอแทบหายใจไม่ออกมือสั่นจนไม่กล้าเอื้อมแตะสายตาจับจ้องไปที่ตัวเลขตรงหน้านี่เป็นเพียงบางส่วน แม่เตรียมไว้ให้ลูกหลานในอนาคตแม่ไม่เคยคิดจะใช้ฟุ่มเฟือยทุกบาทมีค่ามากเกินกว่าจะสูญเปล่าเสียงแม่สามีดังชัดเจนแต่ในหูของการดาเหมือนระฆังที่สะท้อนย้ำเธอรู้สึกเหมือนตัวเองเล็กลงเรื่อยฮ่าฮ่าจนแทบไม่เหลือที่ยืนการดาเดินเข้าไปใกล้ น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัวเธอพยายามจะพูดแต่เสียงสั่น แม่หนูหนูไม่รู้เลยจริงๆแม่สามีมองเธอด้วยสายตานุ่มนวล ไม่มีความโกรธไม่มีการตำหนิมีเพียงความเข้าใจอันเงียบสงบการดาความจนไม่ใช่สิ่งที่น่าอายแต่ความใจแคบและความไม่เห็นค่าของกันและกันต่างหากที่น่ากลัวที่สุดคำพูดนั้นเหมือนคมมีดบาดลึกการดาสะอื้นเบา ฮ่าฮ่าเธอก้มลงกราบที่ตักแม่สามี เสียงสะอื้นสะท้อนในห้องเงียบ ฮ่าฮ่าแม่สามีลูบหัวลูกสะใภ้อย่างอ่อนโยน สัมผัสนั้นอบอุ่นเหมือนแม่แท้ฮ่าฮ่าบรรยากาศที่อึดอัดค่อยๆคคลายลง เหลือเพียงความเงียบสงบที่ปกคลุมการดาเงยหน้าขึ้น น้ำตายังเปื้อนเต็มใบหน้าเธอมองสมุดบัญชีอีกครั้งหัวใจเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลายเธอไม่เพียงตกใจในความลับทางการเงินแต่เธอช็อกกับความจริงที่ว่าคนที่เธอเคยมองว่าไม่มีค่ากลับมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะประเมินได้ การดาจับมือแม่สามีแน่น แม่คะหนูขอโทษหนูผิดไปแล้ว หนูมองแม่ผิดไปตลอด แม่สามียิ้มบาง ฮ่าฮ่าริมฝีปากสั่นไหวเล็กน้อย การรู้ตัวผิดและยอมรับสำคัญกว่าการทำถูกตั้งแต่แรก เสียงนกน้อยร้องจากนอกบ้าน ลมพัดผ่านเข้ามาทางหน้าต่าง กลิ่นดอกมะลิจากสวนโชยมา เติมเต็มบรรยากาศให้ผ่อนคลาย การดาหลับตาสูดลมหายใจลึก เธอรู้สึกถึงความเบาสบายที่ไม่เคยมี แต่ในใจยังเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ว่าจะชดเชยสิ่งที่ทำไปได้อย่างไร แม่สามีมองการดา แววตาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน สิ่งที่แม่ต้องการไม่ใช่เงินทอง แต่เป็นความเคารพและความเข้าใจ การดาพยักหน้าแรง น้ำตาไหลอีกครั้ง หัวใจของเธอเต้นแรง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เป็นเพราะความซาบซึ้งที่ท่วมท้น บรรยากาศในบ้านเปลี่ยนไป เงาที่เคยกดดันค่อยๆจางหาย แสงแดดอบอุ่นส่องเข้ามามากขึ้น เหมือนบ้านทั้งหลังหายใจโล่งขึ้น การดานั่งนิ่ง เธอไม่พูดอะไรอีก เพียงแค่กุมมือแม่สามีไว้แน่น หัวใจเธอเริ่มเรียนรู้ที่จะมองด้วยสายตาใหม่ สมุดบัญชีเก่าถูกวางไว้บนโต๊ะ ไม่ใช่เพียงตัวเลข แต่เป็นประวัติศาสตร์ชีวิต ที่เต็มไปด้วยหยาดเหงื่อและความอดทน การดามองไปที่สมุดเล่มนั้น เธอรู้แล้วว่าเงินไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุด สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้ ที่จะเห็นคุณค่าของคนที่อยู่รอบข้าง ในห้องเงียบสงบ แต่ในใจของการดาเต็มไปด้วยเสียง เสียงเตือนจากความจริง เสียงเรียกจากความสำนึกที่ไม่อาจหลีกหนี เธอรู้ว่าตั้งแต่วินาทีนี้ ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอจะไม่มองแม่สามีเป็นภาระ แต่จะมองว่าเป็นหลักฐานที่มั่นคงของครอบครัว การดายกมือไหว้แม่สามีอีกครั้ง ครั้งนี้เต็มไปด้วยความเคารพจริงใจ น้ำตาที่หลั่งออกมา ไม่ใช่เพราะความอับอาย แต่เพราะความสำนึกในใจ แม่สามียิ้มบาง เธอลูบไหล่ลูกสะใภ้เบา ฮ่าฮ่า เสียงพูดนุ่มนวลเอื้อมไปถึงหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน การดา ไม่มีใครควรถูกไล่ออกจากบ้านของตัวเอง คำพูดนั้นดังก้องในหัวการดา เธอไม่เคยรู้สึกอบอุ่นเช่นนี้มาก่อน หัวใจที่เคยแข็งกระด้าง ค่อยๆอ่อนลงทีละน้อย บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยความอบอุ่น แม้เฟอร์นิเจอร์จะเก่า แม้กำแพงจะมีรอยร้าว แต่ความรักที่แท้จริงทำให้ทุกสิ่งเปลี่ยนไป การดาหายใจเข้าลึก เธอรู้สึกเหมือนยกหินหนักออกจากอก มือที่กุมแม่สามียังคงแน่น หัวใจบอกตัวเองว่าจะไม่ทำผิดพลาดอีก เสียงหัวใจของการดาเต้นชัด แต่ครั้งนี้คือเสียงของการเริ่มต้นใหม่ บ้านที่เคยเงียบเหงา กลับเต็มไปด้วยความหมายใหม่ เธอนั่งนิ่งอยู่อย่างนั้น ฟังเสียงลมพัดผ่าน ฟังเสียงแม่สามีหายใจเบา ฮ่าฮ่า และฟังเสียงหัวใจของตัวเองที่กำลังเปลี่ยนแปลง โลกภายนอกยังเหมือนเดิม แต่โลกในใจของการดาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เสียงประตูบ้านเปิดออก สามีของการดาเดินเข้ามา สีหน้าเหนื่อยละหลังจากกลับจากทำงาน รองเท้าเต็มไปด้วยฝุ่นจากถนน เขามองเห็นบรรยากาศในบ้าน แม่กับภรรยานั่งใกล้กัน น้ำตายังเปื้อนแก้มของการดา สมุดบัญชีวางอยู่บนโต๊ะ เกิดอะไรขึ้นเสียงเขาถามด้วยความสงสัย การดาเงยหน้ามองสามี แววตาสั่นไหวเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด เธอพูดไม่ออก แม่สามีวางมือบนไหล่การดา สายตานิ่งสงบ ไม่มีอะไรหรอกลูก เราเพียงพูดคุยเรื่องครอบครัว สามีขมวดคิ้ว เขาเดินเข้ามาใกล้ สายตาจับจ้องไปที่สมุดบัญชี เห็นตัวเลขที่ปรากฏอยู่ นี่มัน เขาอึ้ง มือเอื้อมไปหยิบสมุด พลิกหน้ากระดาษช้า ฮ่าฮ่า ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ แม่สามีพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า ใช่แล้วลูกแม่เก็บมันไว้หลายสิบปี เพื่อให้ครอบครัวมีอนาคตมั่นคง แม่ไม่เคยบอกใครเพราะไม่อยากอวด สามีหันมามองภรรยา การดาหลบสายตา มือกำชายเสื้อแน่นจนสั่น น้ำตาไหลอีกรอบ การดา เธอรู้หรือเปล่าเสียงเขาแผ่วเบา การดาส่ายหัวแรง เสียงสะอื้นทำให้คำพูดติดขัด หนูเพิ่งรู้หนูผิดไปแล้วจริงๆ สามีถอนหายใจยาว เขาวางสมุดบัญชีลงบนโต๊ะ เดินเข้าไปนั่งใกล้แม่ ดวงตาเต็มไปด้วยความเคารพ แม่ครับผมไม่เคยรู้เลยว่าแม่เก็บเงินไว้ขนาดนี้ ผมภูมิใจในตัวแม่มาก น้ำเสียงเต็มไปด้วยความตื้นตัน หัวใจของเขาสั่นสะท้าน แม่สามียิ้มอ่อน เธอลูบหลังลูกชายอย่างแผ่วเบา แม่ไม่ได้อยากให้ใครภูมิใจ แม่เพียงอยากให้ครอบครัวมั่นคง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เสียงหัวเราะของเด็กเล็กดังขึ้น หลานตัวน้อยวิ่งเข้ามาในบ้าน มือเล็กถือของเล่นพลาสติก รอยยิ้มสดใสเต็มใบหน้า เขามองไปรอบ ฮ่าฮ่า ไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนเงียบ จึงวิ่งไปกอดย่าของตัวเอง ย่าหนูหิวแล้วครับ แม่สามีก้มลงกอดหลาน เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น กลิ่นเหงื่อของเด็กผสมกับกลิ่นดอกมะลิในบ้าน ทำให้บรรยากาศนุ่มนวลขึ้นทันที การดามองภาพนั้น หัวใจปวดร้าว แต่ก็อบอุ่นในเวลาเดียวกัน เธอเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นชัดเจนมาก่อน ความผูกพันที่แท้จริง ความรักที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน และรากฐานของครอบครัวที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่เงินทองหรือสิ่งของหรูหรา การดาเอื้อมมือไปกอดลูกชาย น้ำตายังไหลแต่รอยยิ้มเริ่มปรากฏ เธอหันไปมองแม่สามี สายตาเต็มไปด้วยความเคารพ แม่คะตั้งแต่นี้ไป หนูจะไม่ทำให้แม่ต้องเสียใจอีก หนูสัญญา แม่สามียิ้มบาง คำพูดสำคัญ แต่การกระทำสำคัญกว่า แม่เชื่อว่าลูกจะทำได้ สามีพยักหน้า เขามองภรรยาด้วยความเข้าใจ บรรยากาศที่เคยตึงเครียด ค่อยๆคลี่คลายเหมือนเมฆที่แยกออกให้แสงแดดส่อง เสียงหม้อในครัวเดือดปุด ฮ่าฮ่ากลิ่นแกงหอมฟุ้งออกมา แม่สามีลุกขึ้นช้า ฮ่าฮ่าไปเถอะกินข้าวกันดีกว่า ทุกคนเดินเข้าครัว โต๊ะไม้เก่าๆถูกปูด้วยผ้าขาวสะอาด มีอาหารเรียบง่ายวางอยู่ แต่กลับเต็มไปด้วยความหมาย การดาตักข้าวใส่จานแม่สามี มือสั่นเล็กน้อย แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจจริง แม่สามีรับไว้ด้วยรอยยิ้ม สามีเงียบ เพียงแต่มองภาพตรงหน้าด้วยความสุข เสียงช้อนกระทบจานเบา ฮ่าฮ่ากลายเป็นดนตรีที่บรรเลงความอบอุ่น ระหว่างกินข้าว แม่สามีเล่าเรื่องในอดีต เรื่องการทำงานหนัก เรื่องวันที่เก็บเงินครั้งแรก เรื่องความฝันที่อยากให้ครอบครัวไม่ลำบาก การดาฟังเงียบ ฮ่าฮ่าทุกคำคือบทเรียน ทุกเรื่องคือแรงบันดาลใจ น้ำตาซึมออกมาโดยไม่รู้ตัว สามีฟังด้วยความเคารพ หลานนั่งกินข้าวไปยิ้มไป ภาพครอบครัวเล็กๆแต่เต็มไปด้วยพลัง อบอวลไปด้วยกลิ่นอาหารและเสียงหัวเราะ หลังอาหารเสร็จ แม่สามีเก็บถ้วยชาม การดารีบลุกไปช่วย มือเธอประสานกับมือแม่ สัมผัสนั้นเต็มไปด้วยความจริงใจ แม่สามีหันมามอง การดาเราอาจไม่เข้าใจกันเสมอ แต่ถ้าเรารักกันจริง ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ การดาพยักหน้า ข้าแม่หนูจะจำไว้ สามีมองภาพนั้นด้วยความภูมิใจ เขารู้ว่าในวันนี้ครอบครัวของเขาเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่เพราะเงิน แต่เพราะความเข้าใจที่เกิดขึ้น ค่ำลง แสงไฟสีส้มส่องบ้านหลังเล็ก เสียงจิ้งหรีดดังอยู่รอบ ฮ่าฮ่าบรรยากาศสงบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน การดานั่งมองแม่สามีที่กำลังสอนหลานทำการบ้าน เธอยิ้มออกมาอย่างจริงใจ หัวใจที่เคยแข็งค่อยๆ อ่อนโยน เธอเริ่มเข้าใจคุณค่าของการอยู่ร่วมกัน สมุดบัญชีวางอยู่บนชั้น ไม่ได้เป็นเพียงเอกสารเงินฝาก แต่เป็นสัญลักษณ์ของความอดทน และเป็นบทเรียนชีวิตที่ยิ่งใหญ่ การดาหันไปมองสามี เขามองกลับมาพร้อมรอยยิ้ม ไม่ต้องมีคำพูดใด ฮ่าฮ่าแต่ความเข้าใจแลกเปลี่ยนกันในสายตา คืนวันนั้น บ้านหลังเล็กไม่ได้หรูหรา แต่เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจ และความผูกพันที่แข็งแรงกว่าทุกสิ่ง เช้าวันใหม่มาถึง แสงแดดอุ่นส่องผ่านหน้าต่าง เสียงไก่ขันดังจากบ้านข้าง ฮ่าฮ่ากลิ่นข้าวต้มลอยมาจากครัว แม่สามีตื่นแต่เช้า เธอตักข้าวต้มใส่ชาม กลิ่นหอมของข้าวผสมกับกลิ่นขิงสด อบอวลไปทั่วบ้าน การดาลงมาจากห้อง เธอเห็นแม่สามีทำกับข้าว มือที่สั่นเล็กน้อยเพราะอายุ แต่ยังคงคล่องแคล่วและมั่นคง การดายืนนิ่ง หัวใจอบอุ่นแปลก ฮ่าฮ่า เธอเดินเข้าไปช้า ฮ่าฮ่า แม่ขนูช่วยได้ไหม แม่สามีเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มเล็กๆ ปรากฏ แน่นอนลูกมาช่วยหั่นผักสิ เสียงอ่อนโยนเหมือนเพลงกล่อม การดานั่งลงข้าง ฮ่าฮ่า เธอหยิบมีดขึ้นมาหั่นผัก มือยังไม่คล่องแต่ตั้งใจเต็มที่ สายตาแม่สามีมองอย่างภูมิใจ เสียงสามีก้าวลงบันได เขาเห็นภาพตรงหน้า ยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว หัวใจเต็มไปด้วยความสุข ลูกชายวิ่งออกมาจากห้องนอน ตาใสวิ่งเข้าหาย่า ย่าหนูหิวแล้วครับ เสียงใสทำให้ทุกคนหัวเราะ โต๊ะอาหารเช้าวางเรียบง่าย มีข้าวต้มร้อน ฮ่าฮ่า มีไข่ต้ม และผักลวกกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว การดาตักข้าวต้มใส่ชามให้แม่สามี ครั้งนี้เธอทำด้วยรอยยิ้ม ไม่ใช่เพราะเกรงใจ แต่เพราะหัวใจเต็มไปด้วยความรัก แม่สามีรับชาม เธอมองการดาอย่างอ่อนโยน ขอบใจนะลูก น้ำเสียงนั้นทำให้การดาน้ำตาซึม ทุกคนกินข้าวพร้อมกัน เสียงหัวเราะของเด็กเล็กดังขึ้น บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยความสุข เหมือนบ้านที่มีชีวิตใหม่ หลังอาหารเช้า แม่สามีเปิดตู้เก่า เธอหยิบกล่องไม้เล็กๆออกมา วางลงตรงหน้าการดาและลูกชาย นี่คือสิ่งที่แม่อยากมอบให้ เธอเปิดกล่องช้า ฮ่าฮ่า ข้างในมีสร้อยทองเก่า และแหวนวงหนึ่ง การดาตกใจ เธอไม่คิดว่าจะได้รับสิ่งล้ำค่าเช่นนี้ มือเธอสั่น สายตาจับจ้องไม่กระพริบ แม่เก็บสิ่งนี้ไว้นาน มันไม่ใช่ของแพงที่สุด แต่เป็นสิ่งที่แม่หวงแหน แม่อยากให้เป็นของครอบครัวต่อไป สามีมองด้วยความซาบซึ้ง เขารู้ดีว่าสิ่งที่แม่มอบให้ ไม่ใช่เพียงของมีค่า แต่คือความรักและความเชื่อใจ การดาน้ำตาไหล เธอเอื้อมมือไปรับ แม่ขนูไม่คู่ควรเลย หนูทำผิดกับแม่มากเกินไป แม่สามีจับมือเธอนั่น การดาไม่มีใครไม่เคยผิด สิ่งสำคัญคือเรารู้ตัวและเปลี่ยนแปลง น้ำเสียงชัดเจนและหนักแน่น การดาก้มหน้าร้องไห้ เธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างในใจ พลังที่ผลักดันให้เธอกลายเป็นคนใหม่ คนที่เห็นค่าของครอบครัวมากกว่าสิ่งอื่นใด เด็กชายหัวเราะคิกคัก เขาหยิบแหวนจากกล่องขึ้นมา ย่าหนูใส่ได้ไหม เสียงสดใสทำให้ทุกคนหัวเราะอีกครั้ง แม่สามียิ้ม เธอสวมแหวนให้นิ้วเล็กๆของหลาน แน่นอนจ้าหลานของย่า นี่คือสิ่งที่จะสืบต่อไปในอนาคต การดามองภาพนั้น เธอเห็นความหมายลึกซึ้ง แหวนวงเล็กไม่ใช่เพียงเครื่องประดับ แต่เป็นสัญลักษณ์ของสายสัมพันธ์ เวลาผ่านไปหลายวัน บรรยากาศในบ้านเปลี่ยนไป การดาอ่อนโยนมากขึ้น สามีรู้สึกภูมิใจในครอบครัวของเขา ทุกเช้าการดาช่วยแม่สามีทำอาหาร ทุกเย็นพวกเขานั่งกินข้าวพร้อมกัน เสียงหัวเราะแทนที่ความเงียบ ความสุขแทนที่ความกดดัน เพื่อนบ้านเริ่มสังเกตเห็น ทุกครั้งที่เดินผ่านบ้าน ได้ยินเสียงหัวเราะดังออกมา เหมือนบ้านเต็มไปด้วยพลังที่ดี วันหนึ่ง การดาพบสมุดเล่มเก่าอีกเล่ม เธอเปิดออก ในนั้นเต็มไปด้วยบันทึกชีวิตของแม่สามี มีเรื่องราวของการทำงาน การเก็บเงิน การต่อสู้ในวันที่ยากลำบาก และความฝันที่อยากเห็นครอบครัวสุขสบาย การดาอ่านไปน้ำตาไหลไป เธอเข้าใจมากขึ้น แม่สามีไม่เพียงเก็บเงิน แต่เก็บหัวใจทั้งดวงเพื่อครอบครัว เธอปิดสมุด เธอสัญญาในใจ ว่าจะดูแลแม่สามีเหมือนแม่แท้ ฮ่าฮ่า และจะสืบต่อความตั้งใจนั้นไปยังรุ่นต่อไป เวลาผ่านไปหลายเดือน หลานชายเริ่มเข้าโรงเรียน แม่สามีเดินจูงหลานไปทุกเช้า เสียงหัวเราะของเด็กดังก้องไปตามถนน การดามองภาพนั้นทุกวัน เธอรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก ภาพที่เธอเคยมองข้าม กลายเป็นภาพที่เธอรักที่สุด ทุกเย็นหลานจะวิ่งเข้ามากอดย่า ย่าวันนี้หนูได้ดาวทองครับ แม่สามีหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า เก่งมากหลานของย่า การดายืนมองอยู่ข้าง ฮ่าฮ่า เธอเห็นความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่จากของหรูหรา แต่จากรอยยิ้มและความรักที่จริงใจ คืนหนึ่ง การดานั่งคุยกับสามี เธอพูดเสียงสั่น เธอรู้ไหมฉันดีใจที่แม่อยู่กับเรา บ้านเรามีค่ามากขึ้นเพราะแม่ สามียิ้ม เขาจับมือภรรยาแน่น ใช่ การดา แม่คือหัวใจของบ้านหลังนี้ การดาน้ำตาไหล เธอรู้ว่าคำพูดนี้คือความจริงที่สุด บ้านไม่ได้หมายถึงแค่กำแพงและหลังคา แต่หมายถึงคนที่อยู่ข้างใน แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่าง ตกกระทบสมุดบัญชีที่วางอยู่บนชั้น สมุดเล่มนั้นเงียบงาม แต่เต็มไปด้วยความหมายที่เปลี่ยนชีวิตทุกคน การดาหลับตาลง หัวใจเธอสงบ เธอรู้แล้วว่า ความรักคือสมบัติที่แท้จริง หลายปีผ่านไป หลานชายที่เคยวิ่งเล่นในบ้านเล็ก ฮ่าฮ่า เติบโตขึ้นเป็นหนุ่มที่มั่นคง เขาเรียนจบและกลับมาดูแลครอบครัว ในวันที่สำคัญ เขายืนกล่าวคำประสัยเล็ก ฮ่าฮ่า ต่อหน้าครอบครัวและเพื่อนสนิท น้ำเสียงชัดเจนและเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ สิ่งที่ย่าของผมสอน ไม่ใช่เพียงเรื่องการเก็บเงิน แต่คือการรู้จักคุณค่าของชีวิต การอดทนและการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แม่สามีที่นั่งอยู่ข้าง ฮ่าฮ่า เธอยิ้มอ่อนดวงตาเต็มไปด้วยความสุข มือที่เหี่ยวย่นลูบหลังหลานเบา ฮ่าฮ่า หัวใจเต้นอย่างสงบและอบอุ่น การดายืนฟังอยู่เงียบ ฮ่าฮ่า เธอน้ำตาซึมด้วยความซาบซึ้ง เธอไม่เคยคิดว่า วันที่เธอเคยมองแม่สามีเป็นภาระ จะกลายเป็นบทเรียนชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุด สามีมองภาพภรรยาและแม่ หัวใจเต็มไปด้วยความภูมิใจ เขารู้ว่าครอบครัวเล็กๆของเขา ผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ในบ้านหลังเก่า เฟอร์นิเจอร์บางชิ้นยังเหมือนเดิม รอยร้าวบนกำแพงยังคงอยู่ แต่ทุกอย่างกลับงดงามกว่าที่เคย เพราะในบ้านนี้ เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจ และมรดกทางใจที่ไม่มีสิ่งใดแทนได้ แม่สามีหันมามองทุกคน เธอยิ้มกว้างน้ำเสียงเบาแต่ชัด แม่ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว เพียงแค่เห็นพวกเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นั่นคือสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของแม่ เสียงหัวเราะของทุกคนดังขึ้น บรรยากาศอบอุ่นโอบล้อมบ้านทั้งหลัง และในวินาทีนั้นเอง ทุกคนรู้ว่าเรื่องราวของครอบครัวนี้ ได้เดินทางมาถึงจุดที่งดงามที่สุดแล้ว